ตาล3ต้น คือแค่นี้เหรอ ก็มีแค่นี้เราก็เห็นกัน แล้วก็ต้องมาถ่ายรูปกันอยู่ตรงนี้
ครับนี่ไง
ตาล3ต้นนะ
นี่น้องอาเธอร์สวัสดีครับน้องอาเธอร์ เอาดมหน่อย
สวัสดีครับอาเธอร์ซูเปอร์ไทยแลนด์บอกมาดิ
<laughs>
เคยเห็นปะเนี่ยทะเลอ่ะ เคยเห็นเปล่า
ได้
เห็นเปล่าลูกเนี่ย เห็นน้ำปะเนี่ย จับพ่อจะจับหนูโยนลงไปในน้ำ แล้วหนูก็ขึ้นมาเอง โอเคป่ะ เดี๋ยวเราต้องไปกันต่อแล้วครับ ยายได้ยินชื่อรีสอร์ทเป็นชื่อสับปะรดเหรอ สับปะรดปัตตาเวีย อันนี้มันเป็นรีสอร์ทปัตตาเวีย มันอยู่ แถวแถวตรงต้นนี้เนี่ยแหละ ต้นอะไรนะ ต้นตาลอ่ะ ก็เดี๋ยวเราจะเลาะ ไปเรื่อยๆนะ เราจะเลาะไปทางนู้น เลาะไปตามถนนไปถึงเขาสามร้อยยอดนะ เดี๋ยวจะค่อย
ยิ้มหวานๆให้กล้องก่อนเนี่ย
ตอนเย็นเราก็จะ กลับกันมา จุดคัดกรอง จำกัดการท่องเที่ยวด้วยนะช่วงนี้ New Normal ลืมอาเธอร์ได้ไง
เฮ้ยโอ้ผ่านครับ
นี่ นี่ มีถ้ำด้วยเหรอ
ก็เคยมาที่ก็มี
เฮ้ยเราไม่เคยเดินเราไม่ได้เดินลงมาไม่ใช่เหรอ
เดิน เดิน
เหรอ
ยังมีรูปถ่าย
วันนี้แบบบรรยากาศมันอึมครึมไงไม่รู้นะ เฮ้ยฝนตกว่ะอาย ฝนตกว่ะอาเธอร์ ทำไงดีวะ บรรยากาศโคตรน่ากินเหล้าอ่ะ บรรยากาศแม่งแบบแจ๋วเลย เช่าโต๊ะมานะแล้วก็แบบ โก๊งเหล้ากันเนี่ยเช้ายันเย็นใต้หินเนี่ย ปูลมเหรอ่ะ
แต่เต็งพี่อะ
อันนี้มีปูลมด้วย เฮ้ยเขาทำอะไรกันน่ะ ทำอะไรอ่ะ อ๋อมันมีทางขึ้นไปไหนด้วยอ่ะ มันมีทางขึ้นด้วยนะครับผมไม่รู้ว่ามันเดินไปไหนได้เหมือนกันนะ ผมก็ยังไม่เคยเดินไปเลยเพิ่งจะมาตรงนี้ เพิ่งจะออกมาตรงนี้แต่เคยมาแล้วแหละครั้งหนึ่งนานแล้ว แต่ว่าไม่เคยเดินมาตรงนี้มันเหมือนมีถ้ำอ่ะถ้ำแล้วก็ มีทางขึ้นไปข้างบนด้วยทางขึ้นน่าจะแบบขึ้นไป เลาะไปอีกหาดหนึ่งหรือเปล่าเป็นแบบหาดลับเล็กๆหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ให้เดินคงไม่ไหววันนี้
วันนี้ไม่ไหวอะค่ะ
ถ้าจะแย่ นี่ไม่ไหวอะครับไหวไหมอาเธอร์ไหวไหมอาเธอร์สู้ตายพ่อ
ไม่เจ้าตายอ่ะฉันไม่ไหว
แต่พ่อตายแต่พ่ออุ้มมาตายแม่มึงบอกให้เอาไอ้กระเป๋า
เร็ว
อุ้มมาด้วยนะ ฟัดฟัดดูมันฟัดดูมันฟัดดูมันฟัด
อาชออาชอ
โอ้ยโอ้ย มันเขี้ยวจริงๆเลย โขกก็เจ็บเลยดิลูกเอ้ย อาเธอร์กินอันนี้เปล่า กินแมลงสาบเปล่าเดี๋ยวพ่อจับแมลงสาบให้กินเนาะป่ะ มีแมลงมีเอเลี่ยนเนาะดูดิ อาเธอร์ดูดิมีเอเลี่ยนเนาะเอเลี่ยนอยู่ในนี้
น้ำหยดด้วยอ่ะเธอ
อะไร อะไรเนี่ยดูดิ จริงๆอยากแบบอยากสำรวจนะถ้าเรามากันสองคนเราก็อยากจะรู้นะว่ามันไปที่ไหน
เดินขึ้นมาดิ
เดินไปไหนอ่ะโหกลัวแม่งหลอกขึ้นยอดเขาอะเดี๋ยวเฮียตายเลยกู ขาเปี้ยเลย แหมหินกำลังสวยเลยอยากไปตรงนั้นแต่ไม่
รอรอเขาต้องรอเขาหน่อย
น้ำขึ้นเหรอวะเนี่ยทำไมมันสูงสูงขึ้นเรื่อยๆนะ แล้วจะจับพระพ่อจนขาดเลยได้ไง ถ้าแม่งหลอกแบบขึ้นไปข้างบนนี่เฮียตายเลยอุ้มลูกขึ้นไปด้วยนะ
แต่ยังไม่ได้ถ่ายรูปเลยเขามากันเป็นแก๊งมาเลย
อันนั้นพวกวัยรุ่นเขาเล่นกัน เฮ้ยมันเป็นจังง่อนหินนี่หว่ามันเป็นโพรงนี่ไง นี่ไงคือมันหินมันเป็นโพรงครับผม มันเป็นเหมือนแบบถ้ำอะนะ เนี่ย อ๋อเพิ่งเห็นนะเนี่ย
ผมดูเนาะ เอาใจใจใจก็ได้
ไปเดี๋ยวเราไปต่อดีกว่า เพราะว่าถ้าไม่ไปต่อคิดว่าฝนน่าจะตก ภายในเร็วๆนี้แหละ
เพราะว่าคงไม่ได้ไปแล้วทางนู้น
มีถ้ำด้วยเขาถ้ำเอาเถอะ มีถ้ำด้วยอ่ะ นี่มันถ้ำหรือมัน ที่นอนหมาวะเนี่ย เรียบร้อยฝนตก ทำไงล่ะทีนี้ มาเที่ยวทะเลเสือกฝนตก อันนี้ก็คือหาด300ยอดนะครับผมมันมีลานสำหรับกางเต็นท์นะฮะก็ใครที่เขาจะมาปิกนิกหรือว่ามากินเหล้ากันส่วนใหญ่เขาก็จะมาตรงนี้ นะครับ มันก็จะเป็นลานกางเต็นท์ ก็คือจะมีที่ เข้ามาจอดรถได้นิดนึงนะครับจากหาดจากตัว หน้าหาดเข้ามาแล้วก็จะมีเก้าอี้ไม้มีอะไรให้ ก็นั่งกางเต็นท์ได้ก็ถือว่าแจ๋วอยู่นะ พูดถึง บรรยากาศก็ดีนะแต่ว่า ฝนมันตกไงเรื่องไอเกาะที่เห็นเนี่ยข้างหน้าเนี่ยครับเดี๋ยวผมถ่ายดูก็คือเขาเรียกเกาะนมสาวนะครับผมคือถ้าใครที่จะไปขึ้นเรือเนี่ย มันจะมีเรืออยู่ตรง นู้นเขาเขียนป้ายบอกอยู่ว่ามีเรือเหมาลำครับผมไปเที่ยวเกาะแต่เกาะก็ไม่น่ามีอะไรฮะมันเป็นเหมือนหินน่ะเป็นไม่มีหาดไม่มีอะไรให้เล่น เป็นหินรอบเกาะเลยก็คงจะวนๆดูได้ถ้าวันไหนที่อากาศดีก็น่าจะ มาดูได้อยู่ แต่วันนี้มันอากาศไม่ค่อยเป็นใจเลย แต่ก็เขามีคนลงนะเนี่ยพวกชาวประมงเขาลงกันเขาจับเคยกันนะ เขาน่าจะลากแล้วก็มีเหมือนคล้ายๆอะไรไอ้ที่มันเป็นยอเล็กๆอ่ะก็จะยกจุ่มยกจุ่มยกอ่ะจับเคยอะไรไงไม่แน่ใจมันลานกลางเต็นท์นะฮะแจ๋วเลยแถวเนี้ย มากับเพื่อนนะนั่งกินเหล้านะโหอย่าง feel อย่างได้ มีเก้าอี้ให้พร้อมเลย เก้าอี้ไม้อย่างสวยอ่ะบอกเลย แต่ก็คงไม่มีใครไปไกลกว่านี้แล้วมั้ง แถวนี้มันก็ถ้ากลางคืนมันก็ค่อนข้างเปลี่ยวอ่ะ ฝนก็ตกเนาะ เลยไม่รู้จะไปเที่ยวไหนเลย ไม่งั้นก็ต้องไปถ้ำพญานครอ่ะถ้าฝนตกแบบเนี้ยนะ ก็เดี๋ยวเราพักรถกันแป๊บนึงเดี๋ยวเราจะไป อาจจะเลยไปถ้ำพญานครนะครับ แต่มันต้องเดินขึ้นไป เรื่อง ลำบากไงทีเนี้ย มีลูกมาด้วย หนักด้วยแบกไปอ่ะ ก็วันนี้ถ้ำพญานครปิดนะครับผมเพราะว่าฝนตกหนักเมื่อกี้ไปเข้าห้องน้ำมาลุงเขาบอกว่าถ้ำปิดถนนลื่นมันไม่สามารถขึ้นได้ จริงๆมันจะมีทางเดินขึ้นตรงนู้นน่ะแต่ว่าวันนี้มัน ฝนตกไง ก็เลยอดขึ้นกันเลยแย่ชะมัดเลย มาเที่ยวทะเลแล้วฝนตกถ้าไปภูเขาแล้วแดดออกนะ มีเรื่อง ทำไมครับ แย่เลยนะฝนมันตก ฝนตกแล้วทำไงอะทีนี้ ฝนตกแล้วทำไงอะเธอ ไม่สวยเลย วันนี้ ทำให้ฝนหยุดตกเลยทำไงดี ตกตะไคร้ไหมตกตะไคร้ไหมล่ะฮะ สวยเลยฮะ ผมมาถึงที่พักนะครับที่ลีโล ฝนดันตกลงมานะครับมันตกมาตั้งแต่ก่อนมาแล้วแต่ว่า ยังไม่ตกหนักเท่าตอนนี้ตอนนี้คือตกหนักมาก นะครับ คือถามว่าถ้าเกิดตอนยังไม่ตกว่ามันก็คงจะสวยนะดูดิ ตอนนี้ดันแบบถ่ายรูปถ่ายอะไรไม่ได้เลยทำงานไม่ได้เลย ก็คงต้องพรุ่งนี้แหละมั้ง ถ้าพรุ่งนี้ อากาศแจ่มใสก็คงจะได้ภาพสวยๆวันนี้ก็คงจะต้อง พักผ่อน